มาทดสอบการฟังของคุณกันนะครับ มาดูว่าเราจะฟังออกหรือเปล่าว่าหนังทั้ง 5 เรื่องที่ผมคัดมาเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ถ้าฟังออกก็เป็นการ confirm ว่าเราหูดีนะครับ เราฟังเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าฟังไม่ออกฟังไม่ทัน ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ ก็แปลว่าเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำนั้น อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับวิธีการออกเสียงนะครับ ก็จะเป็นการรู้จักคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะ ลองมาฟังนะครับว่าเขาพูดอะไร
Don't let me down, Margaret.
ฟังทันไหมครับ อีกรอบนะ
Don't let me down, Margaret.
คำนี้นะครับ มันจะแปลว่า อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ หรืออย่าทำให้ผมผิดหวังนะ ลองฟังใหม่นะครับ
Don't let me down, Margaret.
ใครฟังออกนะครับ ได้ไปเลย 5 คะแนน เฉลยนะครับ เขาพูดว่า Don't let me down, Margaret เป็นชื่อผู้หญิงนะครับ Margaret Don't let me down ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
Don't let me down, Margaret.
Don't let me down, Margaret คำว่า let me down แปลว่าทำให้ฉันผิดหวังนะครับ Let someone down แปลว่าทำให้คนคนนั้นผิดหวังนั่นเองนะครับ Don't let me down อ่ะหนังเรื่องอื่นบ้าง
So don't let me down.
So don't let me down งั้นอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
So don't let me down.
So don't let me down.
You promised me. I trusted you. Don't let me down.
เขาบอกว่า you promised me คุณสัญญากับฉันแล้วนะครับ I trusted you ฉันเชื่อคุณนะ ฉันไว้ใจคุณ Don't let me down อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
You promised me. I trusted you. Don't let me down.
You promised me. I trusted you. Don't let me down.
You can't let me down.
You can't let me down นะครับ อันนี้ก็เป็นคำกำชับที่หนักแน่นกว่า don't let me down นะ You can't let me down ก็แปลว่า คุณอย่าทำให้ผมผิดหวังเด็ดขาดนะ
You can't let me down.
You can't let me down.
You let me down.
อันนี้แปลว่า you let me down แปลว่าคุณเนี่ยทำให้ผมผิดหวังนะ
You let me down.
You let me down.
You didn't let me down.
อันนี้ก็เป็นอีกคำที่ให้กำลังใจครับว่า you didn't let me down หรือว่า you didn't let me down เธอไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวังซะหน่อยไม่ต้องเสียใจหรอกนะ
You didn't let me down.
You didn't let me down.
Great Gran has never let me down. Come on, let's go.
พอบอกว่า great grand นะครับคำว่า great grand เนี่ยก็หมายถึงคุณทวดนะครับ grandmother ก็คือย่าหรือยายใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็น great grandmother ก็แปลว่าย่าทวดหรือว่ายายทวดนะครับ อันนี้เขาก็ย่อๆเป็น great grand นะครับ has never let me down ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยจริงๆ ก็เป็นคำชมนั่นเองนะ
Great Gran has never let me down. Come on, let's go.
Great Grand has never let me down. โอเคนะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ This project is our last chance. Please don't let me down. I know I got you. You can count on me. ก็เป็นคำขอร้องนะครับ This project is our last chance. Please don't let me down. I know I got you. I got you นี่แปลว่า ฉันจัดการให้ ฉันจัดการเองนะ ไม่ต้องห่วง I got you. You can count on me ก็แปลว่าไว้ใจฉันได้เลยนะครับ You can count on me. ต่อมาครับ You promised you'd be at my graduation. I won't let you down. You have my word. You promised คุณสัญญาแล้วนะ คุณรับปากแล้วนะ You'd คำนี้นะครับ You'd be at my graduation คำว่า you'd ตรงนี้นะครับ ย่อมาจาก you would be นะครับ คุณจะไปนะครับ You would be at my graduation คุณจะไปที่งานรับปริญญา คุณรับปากแล้วนะ I won't let you down. I won't ก็คือ I will not ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังนะ You have my word รับปากเลย หรือว่าฉันสัญญานั่นเองนะครับอ่ะประโยคต่อมานะครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรดูว่าฟังออกไหมนะ
I looked up to you.
ฟังออกไหมครับ อีกสักรอบ
I looked up to you.
คำนี้มันจะแปลว่า ฉันชื่นชมคุณ ฉันนับถือคุณนะครับ ถ้าเกิดเป็น past tense นะครับ ก็จะแปลว่าฉันเคยชื่นชมคุณ แต่ตอนนี้ผิดหวังไปแล้วนะครับ หรือว่าฉันเคยนับถือคุณ แต่ว่าตอนนี้ไม่นับถือแล้ว ประมาณนี้นะอลองฟังใหม่
I looked up to you.
ใครฟังออกได้เพิ่มไปอีก 5 คะแนนนะครับ เขาพูดว่า I looked up to you. I looked up to you ดูจากหน้าตาท่าทางแล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นการบอกว่าผมชื่นชมคุณนะ น่าจะเป็นความหมายว่าผมเคยชื่นชมคุณ ผมเคยนับถือคุณนะ เอามีดจ่อขนาดนี้นะครับ I looked up to you ถ้าเกิดเป็นอดีตนะครับ past tense จะเป็น ed นะครับ I looked แล้วก็เป็น d กับ u นะครับ I looked up to you ถ้าเกิดเป็น present tense นะครับ ก็จะเป็น I look up to you ผมชื่นชมคุณนะ ผมนับถือคุณนะ เป็นปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดอดีตคือ I looked up to you อ่ะลองฟังแล้วพูดตาม
I looked up to you.
I looked up to you.
I look up to you so much, you have no idea.
I look up to you so much you have no idea. ฉันชื่นชมคุณมากนะ คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก คุณอาจจะไม่เข้าใจหรอก อะไรประมาณนั้นนะครับ
I look up to you so much, you have no idea.
I look up to you so much you have no idea.
I look up to you. I put you on a pedestal. I know how hard you work.
อันนี้เขาเพิ่มคำว่า I look up to you, I put you on a pedestal. Pedestal ก็คือแท่นเหมือนหิ้งนะครับ หรือเป็นแท่นวางอนุสาวรีย์ประมาณนั้นนะเหมือนกับว่าฉันเทิดทูนคุณนะ ขั้นกว่าของชื่นชมนะครับ I look up to you, I put you on a pedestal. I know how hard you work นะครับ ฉันรู้ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหนก็เป็นคำชมนะ
I look up to you. I put you on a pedestal. I know how hard you work.
You're my big sister. I look up to you.
เขาบอกว่า You're my big sister เธอเป็นพี่สาวของฉันนะ I look up to you ฉันก็คาดหวัง ฉันก็ชื่นชมในตัวคุณนะ ฉันนับถือคุณ
You're my big sister. I look up to you.
You're my big sister. I look up to you ประมาณนี้นะครับ
I can't believe I looked up to you.
อันนี้ก็เป็นความผิดหวังนะครับ I can't believe I looked up to you ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมเคยนับถือคุณน่ะ I can't believe I looked up to you นะครับ
I can't believe I looked up to you.
I can't believe I looked up to you ก็เป็นความผิดหวัง นั่นเอง
I looked up to you. Now I hate you.
I looked up to you, now I hate you. ผมเคยนับถือคุณนะ ตอนนี้ผมเกลียดคุณละ Now I hate you.
I looked up to you. Now I hate you.
I looked up to you, now I hate you.
All that time, I've supported you, looked up to you.
All that time I've supported you, looked up to you. เขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมสนับสนุนคุณนะครับ ผมอยู่ข้างคุณ แล้วผมก็นับถือคุณนะครับ I've supported you, looked up to you.
All that time, I've supported you, looked up to you.
All the time I've supported you, looked up to you ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Bob always takes good care of his team. Yeah, I look up to him as my role model. ก็ชื่นชมบ๊อบนะครับ Bob always takes good care of his team. ก็ always takes good care ก็แปลว่าดูแลอย่างดีนะครับ ดูแลใคร ดูแลทีมงานของเขาอย่างดีเสมอเลย เป็นหัวหน้าที่ดีนั่นเองนะครับ ก็บอกว่า Yeah, I look up to him. ฉันก็นับถือเขานะครับ ในฐานะต้นแบบหรือว่า role model นั่นเองนะครับ Why'd you do that? I looked up to you. ย่อมาจาก Why did you do that นะครับ Why'd you do that? I looked up to you. I'm so sorry. I just let you down. ก็เป็นคำถามนะครับว่าทำไมทำแบบนั้นนะครับ Why'd you do that? I looked up to you. ผมเคยนับถือคุณหรือผมเคยมองคุณเป็นแบบอย่างเลยนะ I looked up to you ก็เป็น past tense ที่แปลว่าตอนนี้ไม่แล้วนั่นเองนะครับ I'm so sorry. I just let you down. ขอโทษนะทำให้ต้องผิดหวัง I just let you down นั่นเอง ต่อมาครับ Your big sister is so generous. She helped me so much. Yeah, I know. I've always looked up to her. เขาบอกว่า your big sister is so generous. พี่สาวของนายเนี่ยใจดีมากนะ Generous ก็คือใจดีใจกว้างนะครับ She helped me so much. เธอช่วยฉันไว้เยอะเลยนะครับ Yeah, I know. ฉันก็ว่างั้นแหละ I've always looked up to her. อันนี้นะครับ แม้จะใช้คำว่า looked up แต่ว่าเป็นความหมายเชิงบวกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ past tense นะครับ เป็น present perfect หมายถึงว่าชื่นชมตั้งแต่อดีตมาจนถึงตอนนี้ก็ยังคงชื่นชมอยู่นะครับ ยังไม่หยุดชื่นชมนะ I have แล้วก็ verb 3 นะครับ I've always looked up to her ก็แปลว่ายังคงชื่นชมอยู่ถึงตอนนี้นั่นเองนะครับ ประโยคต่อมานะครับ ลองฟังว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดอะไรนะครับ
I didn't mean it.
ฟังทันไหมครับ อีกรอบ
I didn't mean it.
คำนี้นะครับมันจะแปลว่า ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ก็เป็นการออกตัวนะครับ ลองฟังใหม่
I didn't mean it.
ใครฟังทันได้ไปอีก 5 คะแนนนะครับ เขาพูดว่า I didn't mean it. I didn't mean it มีการเชื่อมเสียงนะครับ n กับ I เป็น it นะครับ I didn't mean it คำนี้นะครับคำว่า didn't นะครับ อ่านได้ 2 แบบนะครับ ถ้าพูดแบบเร็วๆเนี่ยก็จะเป็น I didn't mean it หรือว่าถ้าเกิดพูดแบบชัดๆ ก็จะเป็น I didn't mean it แต่ส่วนใหญ่เวลาพูดเขามักจะใช้พยางค์เดียวนะ I didn't mean it. I didn't mean it อ่ะลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
I didn't mean it.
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 I didn't mean it สังเกตไหมครับว่าเขาไม่ค่อยใช้ I didn't mean it เขาก็ I didn't mean it.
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 I swear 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 I didn't mean it. ฉันสาบานเลยนะว่าฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น อย่าเข้าใจผิดอะไรประมาณนั้น
What I said earlier, I didn't mean it.
What I said earlier ที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ I didn't mean it ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ก็เป็นการแก้ตัวหรือขอโทษทีหลังนะครับ
What I said earlier, I didn't mean it.
What I said earlier, I didn't mean it.
I didn't mean it. No, you meant it.
ผู้หญิงก็ไม่เชื่อนะครับ อันนี้บอกว่า I didn't mean it ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ก็บอกว่า No, you meant it ไม่ เธอหมายความแบบนั้นแหละ <laughs> No, you meant คำว่า meant ก็คือ meant นะครับ เป็น past tense นะครับ You meant it เธอหมายความแบบที่เธอพูดนั่นแหละ
I didn't mean it. No, you meant it.
I didn't mean it. No, you meant it.
She knew I didn't mean it.
She knew I didn't mean it. เธอรู้แหละว่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
She knew I didn't mean it.
She knew I didn't mean it. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ สมมุติว่าเราอารมณ์เสียอยู่นะ เราก็บอกเพื่อนว่า Why do you keep asking me? Just leave me alone. Oh, that was harsh. Oh, no, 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 that came out wrong. Sorry, I didn't mean it. ก็เสียใจที่พูดแบบนั้นไปนะครับ ก็ Why do you keep asking me? ทำไมเธอถามอะไรอยู่นั่นแหละรำคาญนะครับ Just leave me alone จะไปไหนก็ไปซะ Oh, that was harsh คำว่า harsh ก็แปลว่าแรงนะครับ รุนแรง โอ้ พูดแรงเลยนะ Oh, no, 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 that came out wrong. โอ้ เมื่อกี้ฉันพูดไม่ดี ฉันพูดผิดไป Sorry ขอโทษทีนะ I didn't mean it. ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับ อาจจะแค่ขออยู่คนเดียวได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ยังไม่พร้อมอะไรก็ว่าไปนะ ต่อมาครับ You know what? It's not even your problem.
Alright, my bad. I'm just trying to help. Oh, look, I didn't mean it. I didn't want to hurt you. ประมาณนั้นนะครับ รู้อะไรไหม You know what จะบอกอะไรให้นะ It's not even your problem. มันไม่ใช่ปัญหาของเธอด้วยซ้ำนะครับ Alright, my bad. เออเออเออโทษละกันนะ I'm just trying to help. ก็แค่อยากจะช่วยอ่ะ แล้วก็คิดได้ด้านหลังก็เลยบอกว่า oh look โอ้คืองี้นะ I didn't mean it. ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ I didn't want to hurt you. ไม่ได้อยากทำให้เธอเสียใจหรือไม่อยากจะว่าเธอนะ ฉันพูดผิดไปแล้วประมาณนี้นะครับ ประโยคต่อมานะครับ ลองฟังนะครับว่าคนนี้เขาถามอะไรนะ
Do you want to talk about it?
ทันไหมครับ อีกสักรอบ
Do you want to talk about it?
คำนี้นะครับ มันจะแปลว่า อยากเล่าให้ฟังเปล่าอยากระบายไหม ประมาณนี้ ลองฟังใหม่
Do you want to talk about it?
ใครฟังทันได้ไปอีก 5 คะแนนนะครับ เขาถามว่า You wanna talk about it? You wanna talk about it? K กับ A นะครับ ก็เป็นเชื่อมกันเป็น about นะครับ talk about แล้วก็ T กับ I เป็น it นะครับ You wanna talk about it? ลองฟังแล้วพูดตาม
Do you want to talk about it?
You wanna talk about it?
Do you want to talk about it?
อันนี้เป็นการถามเต็มๆนะครับ Do you wanna talk about it?
Do you want to talk about it?
Do you wanna talk about it?
You want to talk about it?
You wanna talk about it? อันนี้อาจจะเป็นสำเนียงผมไม่แน่ใจว่าประเทศไหนนะครับ เขาบอกว่า talk ไม่ใช่ talk นะครับ เป็นสระโอนะครับ You wanna talk about it?
You want to talk about it?
You wanna talk about it?
Hey, you want to talk about it?
เหลือแค่ wanna ได้นะครับ Hey, wanna talk about it?
Hey, you want to talk about it?
Hey, wanna talk about it?
You want to talk about it?
No.
Good.
อันนี้ก็เป็นการถามเป็นมารยาทนะครับ You wanna talk about it? อยากเล่าไหม No แล้วก็ good อ๋อก็ดีโล่งเลยนะครับ ไม่อยากฟังนะครับ แค่ถามเป็นมารยาทเฉยๆนะครับ ไม่เล่าก็ดีแล้วไม่เหนื่อยอะไรประมาณ นั้น
You want to talk about it?
No.
Good.
You wanna talk about it? No. Good.
Yeah.
You want to talk about it? I'm pretty good at listening.
No, I do not want to talk about it.
เขาบอกว่า You wanna talk about it? I'm pretty good at listening. ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีนะ เขาบอกว่า No, I do not wanna talk about it. ไม่อยากคุยเรื่องนั้นนะครับ ก็ไม่พร้อมจะคุยนั่นเองนะ
Yeah.
You want to talk about it? I'm pretty good at listening.
No, I do not want to talk about it.
You wanna talk about it? I'm pretty good at listening. No, I do not wanna talk about it.
And she still doesn't want to talk about it.
I'm sorry.
She still doesn't want to talk about it. เธอก็ยังไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นเลยนะ ประมาณนี้นะครับ
And she still doesn't want to talk about it.
I'm sorry.
She still doesn't want to talk about it ประมาณนั้น ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Rough day. You seem upset. You want to talk about it? Yeah, it's rough, and no, I don't want to talk about it. ก็เป็นการเป็นห่วงนะครับ Rough day วันนี้หนักเลยใช่ไหม You seem upset. ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ You want to talk about it? อยากเล่าให้ฟังไหม Yeah, it's rough. ใช่โอ้วันนี้หนักเลย And no และไม่ละ I don't want to talk about it. ฉันไม่อยากพูดถึงมันนะครับ ทั้ง yes และ no นะ ต่อมาครับ เพิ่งวางสายเสร็จก็ I can't believe him. Why? What's wrong? Want to talk about it? I can't believe him. ไม่อยากจะเชื่อเลยอะไรเกิดขึ้นสักอย่างนะครับ ก็สงสัยก็บอก Why? Why? What's wrong? เกิดอะไรขึ้นเหรอ Wanna talk about it? เล่าให้ฉันฟังได้นะอยากจะใส่ใจนิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่งครับ I'm fine แล้วก็ถอนหายใจนะครับ I'm fine. <sighs> You sure? I'm here if you want to talk about it. I'm fine แต่ก็ถอนหายใจก็แปลว่า fine ไม่จริงนะครับจริงอาจจะมีบางอย่างไม่สบายใจนะครับ ก็เลยถามว่า you sure? แน่ใจเหรอ I'm here ฉันยินดีนะ if you want to talk about it. ถ้าอยากระบายให้ฉันฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่อมาครับ ลองฟังนะครับว่าเธอคนนี้ถามว่าอะไรนะครับ
How did it go?
ยากไหม ไม่ยากนะ อีกสักที
How did it go?
คำถามนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนการถามแบบติดตามผลนะว่า แล้วเป็นไงบ้าง หรือว่าผลเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังใหม่
How did it go?
ใครฟังออกได้ไปอีก5คะแนนนะครับ เธอถามว่า how did it go มีการเชื่อมเสียงนะครับ d กับ I เป็น did มันจะกลายเป็น how did it go? How did it go <laughs> เหมือนพูดซ้ำนะ How did it go?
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 Hi, Morgan. How did it go?
It was fine.
Hi Morgan, how did it go? ก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะ ผลเป็นไงบ้างนะครับ เธอบอกว่า it was fine ดีค่ะ ก็ดีค่ะ อะไรแบบนี้นะครับ ไม่อยากเล่า
Hi, Morgan. How did it go?
It was fine.
Hi Morgan, how did it go? It was fine.
Hey, how did it go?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  ทีนี้นะครับ นอกจากอ่านว่า how did it go เนี่ย มันสามารถพูดเหลือแค่ว่า how did go ก็ได้นะครับ How did it go? เอาลองฟังนะ
How'd it go?
How did it go? แค่นี้เลย เพราะว่ามันก็เป็นคำซับนะ บางทีก็เลยพูดให้มันง่ายก็คือ how did it go?
How'd it go?
How did it go?
How'd it go? Good.
How did it go? Good ก็ดี
How'd it go? Good.
How did it go? Good.
Hi there, how'd it go?
Hi there, how'd it go? รับสายนะครับ ก็อยากฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ Hi there, how'd it go? เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อัปเดตหน่อยสิ
Hi there, how'd it go?
Hi there, how'd it go? ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ I just finished my interview. So, how'd it go? I just finished my interview ก็คือเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จน่ะ ก็เลยอยากรู้นะครับ So, how did it go? เป็นไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ประมาณนี้นะ I'm back from the hospital. How did it go? What did the doctor say? ฉันกลับจากโรงพยาบาลแล้วนะ หรือออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ I'm back from the hospital. How did it go? What did the doctor say? หมอว่าไงบ้าง เป็นไงบ้างนะครับ หรือว่า I finally talked to my boss about quitting. Oh wow, how did it go? หรือว่า how did it go? ในที่สุดนะ ฉันก็คุยกับเจ้านายแล้วนะว่าฉันจะลาออกนะ โอ้โอ้เหรอ เออ เป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วเขาว่าไงบ้างนะครับ How did it go? หรือว่า how did it go? ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ 5 คำพูดติดปากที่ต้องรู้จักเอาไว้นะครับ อันแรกคือ don't let me down. Don't let me down อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ ต่อมาครับ I look up to you. I look up to you ฉันนับถือคุณ ฉันชื่นชมคุณ หรือถ้าเป็น past tense คือ I looked up to you. I looked up to you ฉันเคยนับถือคุณ ฉันเคยชื่นชมคุณนะครับ ต่อมาครับ I didn't mean it หรือว่า I didn't mean it ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ต่อมาครับ You wanna talk about it? Do you wanna talk about it? หรือว่า wanna talk about it นะครับ อยากเล่าให้ฟังไหม อยากระบายไหม ประมาณนี้นะ สุดท้ายครับ How did it go? How did it go? นะครับ หรือว่า how did it go? How did it go? เป็นยังไงบ้างนะครับ ผลเป็นไงบ้าง อัปเดตให้ฟังหน่อยประมาณนี้นะครับ ดูจบแล้วนะครับ ขอช่วยพิมพ์คำว่า I didn't mean it ในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ I didn't mean it. I didn't mean it ขอบคุณครับ อยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ คิดว่าอะไรคือเทคนิคที่ช่วยให้คุณสามารถจดจำคำศัพท์ได้ครับ มีหลายคนถามมาว่าทำยังไงให้มันจำคำศัพท์ได้นะครับ บางทีจำแล้วก็ลืมจำแล้วก็ลืมเนี่ยมันไม่เข้าหัวทำยังไงดีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องจำคำศัพท์เพื่อไปสอบนะครับ ไม่ได้เอามาใช้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ย วิธีการก็คือผมคิดว่าสิ่งที่ช่วยได้เป็นเทคนิคนะคือหาคนอีกคนหนึ่งมาช่วยเราครับ มาช่วยถามเรา อย่างเช่น eat เราก็ตอบว่ากิน หรือเขาถามเป็นภาษาไทยว่ากิน เราก็ตอบว่า eat อย่างเงี้ยครับ ช่วยกันถามตอบถามตอบถามตอบแบบนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ดีมากๆนะครับ แต่ปัญหาคือว่าถ้าเราจำไปสอบสุดท้าย พอสอบเสร็จแล้วมันก็ลืมถูกไหมครับ ผมเคยเรียนภาษากรีกแล้วก็ภาษาฮิบรูนะครับ เพราะว่าเป็นวิชาเรียนของ หลักสูตรคริสเตียนนะครับ ก็ ท่องจำแบบนี้แหละนะครับ ท่องจำคำศัพท์ภาษากรีกภาษาฮีบรู ซึ่งเราไม่ได้ใช้ พูดใช้สื่อสารถูกไหม มันเอาไว้อ่านเพื่อจะแปลพระคัมภีร์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจำยากนะครับ ก็ต้องท่องจำท่องจำและสิ่งที่ช่วยได้คือมีอีกคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเราในการทบทวนนะครับ ถามตอบ ถามตอบ ถามภาษากรีกตอบภาษาไทย ถามภาษาไทยตอบภาษากรีกแบบเนี้ย มันช่วยให้จำได้จริงๆนะครับ ได้ผลมากๆเลย แต่ว่าพอสอบเสร็จแล้วทุกวันนี้ลืมหมดแล้วครับ <laughs> ลืมไปเลยครับศูนย์ถ้าเกิดว่าอยากจำได้แล้วก็ไม่ลืมเนี่ยสำหรับผมนะ เทคนิคคือเจอหน้ามันบ่อยๆครับ ดูหนังภาษาอังกฤษ อ่านบทความภาษาอังกฤษ ฟังภาษาอังกฤษจาก YouTube จากพอดแคสต์ฟังบ่อยๆ มันถ้าเกิดลืมไม่เป็นไรครับ ลืม เอ๊ะคำนี้เหมือนเคยเปิดแล้ว ก็เปิดใหม่สิครับ ก็เปิดใหม่ อ๋อ คำนี้นี่เอง อ่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไร ต่อไปเจอหน้ากันอีก เฮ้ยทำไมจำไม่ได้ ก็เปิดใหม่สิครับ ก็เปิดความหมายใหม่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จนกว่าจะจำได้นะครับ เจอบ่อยๆ เจอบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จำได้เอง แล้วมันจะไม่ลืม เพราะว่าเราอยู่กับมันบ่อยๆ ถูกไหม เราใช้มัน เราพูดมัน เราฟังมันบ่อยๆ เนี่ย สุดท้ายมันจำได้เองครับ ก็ใครมีเทคนิคอะไรก็ลองแบ่งปันมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ด้วยการสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของช่องเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ และขอบคุณทุกคนที่ donate มาทางบัญชีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ